ยูเครนหนุน ต้านรัสเซียหวั่นสองฝ่ายปะทะ ชาวยูเครนทั้งสอง ฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลยูเครนและสนับสนุนรัสเซีย เตรียมจัดการชุมนุมประท้วงทั่วประเทศหวั่นสองฝ่ายเปิดฉากปะทะกัน ชาวยูเครนเตรียมชุมนุม ประท้วงตามแผนทั่วประเทศในวันอาทิตย์ ขณะที่ประเทศในอดีตสหภาพโซเวียต แห่งนี้ใช้ความพยายามอย่างหนักในการควบคุม ความปั่นป่วนวุ่นวายท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตก กรณีปัญหาเขตไครเมีย ซึ่งยังไม่มีสัญญาณผ่อนคลายโดยวันอาทิตย์ เป็นวันครบรอบ สองร้อย ปีวันเกิดของทาราส เซฟเชนโก ยอดกวีเอกของยูเครน ซึ่งถือเป็นวีรบุรุษของชาติ และการชุมนุมของกลุ่มผู้รักษา ชาติมีแผนการจัดขึ้นโดยกรุงเคียฟและในเมือง ซิมฟอโรโพลและ เซซาโตโพล เมืองสำคัญของคาบสมุทรไครเมีย เพื่อเป็นการแสดงพลังต่อต้านการยึดครองเขตไครเมีย ของกองทัพรัสเซีย ขณะเดียวกันผู้ประท้วงที่สนับสนุนรัสเซีย ก็มีกำหนดการจัดชุมนุมกันในเมืองโดเนตสก์ ทางตะวันออกของ ประเทศอีกหนึ่ง ที่กำลังตึงเครียด ซึ่งมีการหวั่นเกรงว่า จะเกิดการปะทะกันระหว่างพวกเขากับกลุ่มผู้ประท้วงที่สนับสนุนเคียฟ ที่มีแผนการจัดงานฉลองครบรอบ สองร้อย ปี ให้กวีเอกเซฟเซนโกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มีการยิงปืนเตือนเพื่อขัดขวางไม่ให้คณะเจ้าหน้าที่สังเกตการณ์นานาชาติขององค์การความมั่นคงและความร่วมมือในเมืองยุโรป หรือ โอ เอส ซี อี เข้าไปตรวจสอบ สถานการณ์ใน เขตไครเมียทำให้ต้องเดินทางกลับอีกครั้ง โดยจุดเกิดเหตุ อยู่ในเมือง อามยัน นับเป็นครั้งที่สามแล้ว ที่ โอ เอส ซี อี ถูกขัดขวางไม่ได้เดินทางเข้าไปในไครเมีย และรัสเซียก็ขู่ ที่จะระงับการเข้าร่วมในข้อตกลงการตรวจสอบอาวุธนิวเคลียร์ ด้านสหรัฐ เตือนรัสเซียว่าการเคลื่อนไหวใดๆที่จะผนวกเอาดินแดนไครเมียนั้น จะปิดประตูทางการทูตโดยนายจอห์น แครีรัฐมนตรีต่างประเทศ สหรัฐกล่าวต่อนาย นายกรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียว่า เขตไครเมียเป็นหนึ่งของยูเครน และมอสโกควรจะหลีกเลี่ยงการขยายความตึงเครียดทางทหารขณะที่ประธานาธิบดีบารัค โอบามา ผู้นำสหรัฐก็กำลังหารือถึงวิกฤตที่ถลำลึกนี้กับบรรดาผู้นำโลก โดยได้โทรศัพท์พูดคุยกับพันธมิตรยุโรป ซึ่งต่างก็แสดงความกังวลอย่างยิ่งเมื่อวันเสาร์กรณีพฤติกรรมของรัสเซียในยูเครนด้านนายวิลเลียม เจ เบิร์น ผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองกลางสหรัฐ กล่าวสนับสนุนถ้อยคำของนางเฮน โดยระบุว่าการประเมินเกี่ยวกับยูเครนของผู้นำรัสเซียมีความคลาดเคลื่อน เพราะคาดว่าจะเกิดแนวร่วมรักชาติและป้องกันอธิปไตยของชาติอย่างแข็งแกร่งหลังจากรัสเซียผนวกดินแดนไครเมียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำให้ตอนนี้ตัวเขาเองและบรรดานักวิเคราะห์ต่างมองไม่เห็นทางที่รัสเซียจะสามารถตั้งระบอบรัฐบาลหุ่นเชิดในยูเครน หรือตั้งผู้นำยูเครนที่โปรรัสเซียขึ้นมาได้ เพราะถึงอย่างไรก็ตาม จะก่อให้เกิดการต่อต้านครั้งใหญ่จากชาวยูเครน